อันนี้หนูเพศผู้นะครับ เพศผู้จะมีเพศผู้นะครับ สังเกตว่ามันจะมีไข่นะครับ เห็นบ่ไข่เอาง่ายว่ารูมันมีแค่รูใต้โคนหางนะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้ไข่มันเนี่ยครับตรงนี้
ครับ
แล้วก็ตรงเนื้องอกสิมีทุกตัว
ครับ
เดี๋ยวดูตัวเมียก่อนนี่อันนี้ตัวเอียงก่อนเดี๋ยวดูตัวเมียเนาะสวัสดีครับ หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์ม 0640362885 นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่อำเภอหนองแสงนะครับ มาส่งหนูให้คุณพ่อนะครับ เสี่ยก็ว่าได้นะครับแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พ่อชื่อหยังครับ
คือเบ้าครับ
เสี่ยเบ้าว่าท่านแถวนี้เขาหูเวิด
เดี๋ยวเบ้า บุญหาราชครับ
ครับ อันนี้พื้นที่พ่อเท่าไหร่ครับนี่
5 ไร่ครับ
5 ไร่นะครับ บ้านแค่บ้านนะครับ5 ไร่นะครับคือจังไหนจังอยากเลี้ยงหนูพ่อ
กะลูกชายมันเห็นในคลิปแล้วก็มักว่ารายได้ดีจังซี่นะครับว่าเห็น
อ๋อ รายได้ดี ครับ
ว่ามันเลี้ยงง่ายว่ามันบ่ได้ประหยัดต้นทุนบ่คือแนวอื่น
ครับ แม่นครับ อันนี้เอาลงแล้วก็จบแล้ว ให้อาหารรอให้อาหาร
ครับผม ครับ
อันนี้ก็เหลือแต่ อันนี้เฮามาลงเฮาลงแล้วเนาะนะครับก็เหลือแต่ต่อระบบน้ำนะครับ
ครับ
ผมมื้อนี้ก็บรรยากาศฝนตกนะครับมาพอดี
ครับ
นะ <laughs> ครับ
ก็พอดีแหละฝนตกมันเย็นดี
ครับแล้วลงหนูพ่อเห็นหนูแล้วคือจั่งใดครับ รู้สึกจั่งใด
ก็ดีอยู่ครับหนูมันก็อ้วนก็สมบูรณ์ดีอยู่ครับ
ครับผม ก็คืออันนี้คือผมจะรับประกันนะครับ หนูตายหนูป่วยนะครับ ภายใน1 เดือนนะครับ พ่อก็วิ่งไปเอาได้เลยนะครับ ภายใน1 เดือนเนาะ
ครับ
นะครับ ประวัติคร่าวๆตอนนี้พ่อทำอาชีพหยังอยู่ครับ
ผมก็ว่าสิเฮ็ดไร่อ้อยกับเลี้ยงหนูครับ
โอ้
เป็นรายได้เสริมเลี้ยงหนูนี่ครับ
ครับผม เสี่ยเบ้านะครับ เลี้ยงทำไร่อ้อยนะครับ บวกกับเลี้ยงหนูเป็นอาชีพเนาะนะ
ครับ
ผมต่อไปก็สิอันนี้ว่างอันนี้
พ่อขยายนะครับ
ครับ อันนี้เป็นอะไรของพ่อครับ ตรงนี้ครับ เป็นหยัง
ตรงนี้ผม
ตะกี้
แต่ก่อนผมเคยเลี้ยงหมูครับบัดนี้ผมเลยเลิกเพราะมาเฮ็ดหนูเพราะว่ามันประหยัดต้นทุนกว่าหมูหมูมันกินหลายนะครับ
ครับ หมูเป็นหมูหยังพ่อ
หมูหมู
หมูป่านี่บ่
ยี่หมูปลาเขาธรรมดาเพราะว่าที่จริงแล้วผมก็บ่เคยเฮ็ดแนวนี้หรอกผมเฮ็ดแต่ไร่อ้อย
อ๋อ ครับ อ๋อ
บัดนี้ลูกชายเลยว่ามักหนูก็ว่ามันประหยัดต้นทุนดีครับมันบ่ได้ลำบาก
ครับ ครับ
หลายคือหมู
ครับผม
มันก็บ่ได้กินนำเฮาหลายคือหมูสินะครับ
แม่นครับแม่นหนูนี่คือ เอาง่ายว่าวันละช้อนโต๊ะเองนะครับ
ครับ
ช้อนโต๊ะพูนๆนะต่อตัวนะครับ
ครับ
นี่นะครับนี่
แต่ราคามันก็ดีอยู่นะครับ
ครับดีกว่า
ย้านแต่บ่มีขายครับแถวบ้านเรา
หมู แมนหมูตอนนี้กิโลเท่าไหร่ครับถ้าพูดถึงหมู
หนูนี่บ่ครับ
หมู
หนู
ครับ
180 บาทครับ
180นะครับ บางพื้นที่นะครับจะขายเป็นตัวเลยนะครับ
ครับ
ตัวน้อยๆนะครับว่าถึงโลทำ
ครับ
ก็เกือบเครื่องของหนูหมูกิโลนึงแล้วเนาะ
ครับ
ไก่บัดนี้ไก่กิโลเท่าไหร่
แต่ตอนนี้แถวตลาดนี่ผมคิดว่ามันกิโลละประมาณ
60บ่
60-70 บาทครับ
ของเรา
แล้วแต่
กิโลละ200ถ้าชำแหละ250
ครับ
มันเป็นอาหารป่าที่คือยังเป็นอาหารที่แปลกเนาะอาหารแปลกเขาเอิ้นเนาะ
ผมว่าถ้าเราคลุกคลีกับมันรู้จักช่องทางกับมันดีๆเลี้ยง
ครับ
ดูแลมันเข้าใจแล้วผมคิดว่ามันจะเป็นรายได้ดีที่สุดนะครับ
ครับ รายได้อีหลีครับคือถ้าเรา
ครับ
คือพ่อว่าคลุกคลีกับเขาโดนๆ
ครับมันสิรู้จัก
รู้จักช่องทางนะครับ
ครับรู้จักว่าวิธีการเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้มันก็สิเป็นรายได้เสริมในครอบครัวเรานะครับ
ครับ อา แม่นครับก็อีกช่องทางหนึ่งที่ผมทำคลิปให้คุณพ่อนี่ก็คือโปรโมตคุณพ่อไปในตัว
ครับ ครับ
คนจะรู้แล้วว่าพ่อเลี้ยงหนูแล้วอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับผม
ครับ
เห็นว่ามีไก่พร้อมเนาะเลี้ยงไก่พร้อม
ครับไก่นั่นมันเป็นไก่เสริมไก่หมู่ซื่อดอกครับเอามาไว้นำกันนี่ซื่อ
อ๋อครับ ให้มัน มักซื่อๆความมักเรา
ครับมักซื่อๆเพราะว่าแต่ว่ามันบ่แม่นรายได้ที่มั่นคงคือจั่งเราเฮ็ดหนูครับ
ครับผม ครับแม่นครับ
ตรงนี้มันเป็นของเล่นครับ
ของเล่น
ครับ
<laughs> เลี้ยงสวยงามครับคือปลากัดนี่แหละเนาะครับ
ครับแต่ก็ขายได้อยู่ดอกแต่ว่ามันก็แล้วแต่ซั่วเราสิได้ของดีแต่อันนี้บ่ต้องว่าดีบ่ดีเราก็ขายได้ครับผม
แม่นครับ ได้เบิดทั้งเนื้อทั้งพ่อพันธุ์
ครับ <laughs> เราก็ต้องเฮ็ดตัวนี้เป็นหลักนะครับ
แม่นครับพ่อ ครับ ก็ถือว่าโอเคครับ
ครับ
โรงเรือนนี่คือข้างหลังนี่ก็เป็นถ้าขยายได้อีกเยอะแยะครับ
ที่ผมเฮ็ดไว้ถ้าขยายครับแต่ว่าวันนี้เลยมาอ่านเบิ่งผมสิเฮ็ดอยู่ในคอกนี่ล่ะผมสิมุงแบบนี้นะผมสิเฮ็ดไปนี่นะเพราะว่าครับ
ครับ ก่อน เฮ็ดไปก่อนเนาะ ครับผม
ตรงนี้คือว่า ขยายอันเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาได้ลูกได้หยังสิขยายออกจังซี่นะครับ
อ๋อครับผมค่อยๆไปเนาะ
ค่อยๆไปนะครับบ่ได้ว่านี่เราเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับจังซี่นะครับเพราะว่ามันก็เป็นงานไปเรื่อยๆเพราะว่าหนูมันก็บ่ได้ออกมาทีเดียวปึ๊บเป็นมาเราก็ค่อยเฮ็ดไป
ครับ อาครับแม่นพ่อ แม่นครับ มันค่อยๆอันนี้คือ
ครับ
เลี้ยงหนูเนี่ยครับมันเขาเรียกว่ามันฝึกให้เรามีสมาธิด้วยนะครับคือ
ครับ
เรารอมันคลอดนี่คือเลี้ยงครั้งแรกเลย มือใหม่ส่วนมากจะเมื่อไรจะคลอดเนาะ
มันสิฝึกให้เราใจเย็นพร้อม
มีสมาธิพร้อมแม่นครับ
มีสมาธิแล้วก็บ่ใจร้อน
แม่นครับ <chuckles> ครับ
ครับเพราะว่าเราสิค่อยเฮ็ดได้ก็สิค่อยได้ค่อยนี่ไปจั่งซี้นะครับ
อีหลีครับแม่นครับพ่อครับ ก็ถือว่าพอใจเนาะ
มันสิเฮ็ดให้เรา
ครับ
ประหยัดเงินเป็นพร้อมเพราะว่าก็สิรู้ว่ามันหาเงินมายากเพราะว่าซั่วสิได้แม่นบ่ขายหนูได้หยังเราก็สิค่อยใจเย็นเฮ็ดนำมันหาเงินเราก็สิใช้แบบประหยัดเป็นจั่งซี้นะครับ
แม่นครับ ครับ แม่นครับคือผมเลี้ยงแรกๆเนี่ย จากเคยใจร้อนเนาะ
ครับ
หนูมันคือนานคลอดแท้บัดมันเฮ็ดให้เรามีสติมีสมาธิขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
เฮ็ดให้เราใจเย็นรอมีการรอว่า
ครับ
รอมันคลอดพอคลอดแล้วเราก็รู้ว่ามันสิคลอดเท่าใดเราก็บ่ได้
ครับ เราค่อยคลุกคลีไปแม่นบ่ครับ
ครับผมแม่นครับ อา ครับมีสุดท้ายนะครับพ่อมีหยังเสริมกับ คนที่เลี้ยงหนูอยู่แล้วหรือว่าตลาดหนูจั่งซี้นะครับผม
ครับผมว่าเราเลี้ยงหนูนี่ผมว่ามันเป็นรายได้ดีกว่าทุกอย่างอยู่ดอกถ้าเราตั้งใจกับมันจริงๆจังๆจั่งซี้นะครับ
ครับ ครับผม อ่า
ดูแลได้ให้ได้เพราะว่าก่อนเราสิเฮ็ดอันอื่นเราต้องดูแลหนูก่อนให้มันดีจั่งซี้เราจั่งไปเฮ็ดงานแนวอื่นจั่งซี้นะครับ
ครับผม แม่นครับ
เราอย่าขาดอย่าอันนี้คือเราดูแลถ้าเราดูแลบ่ได้ปั๊บสิรู้ว่ามันเสียหายจั่งซี้มันก็สิรู้สึกว่าขาดทุนแล้วที่ว่าหนูบ่ดีแต่ว่าเราต้องดูแลให้มันดีก่อนเพราะว่าเราเฮ็ดลงไปแล้วเราต้องเฮ็ดให้มันดีที่สุด
แม่นครับ ครับผม
จั่งสิว่ามันบ่ดีได้แต่ว่าตอนนี้เราเฮ็ดให้ดีที่สุดว่า
ครับ
มันสิรู้รายได้ของมันเลยครับเพราะว่าตามเบิ่ง
อ่าแม่นครับ ครับผมคือถ้าเราขยายพอนี้มันก็จะหมุนเป็นเดือนของเราแล้ว
ครับมันสิรู้จักรายได้เลยนะครับ
แม่นสิรู้จักแรกๆเราก็ต้องขยายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนเนาะครับก็จะบอกวิธีนะครับติดตั้งนะครับ
รายได้รายจ่าย ครับ
จุกน้ำ จุกน้ำหมูนะครับแบบนี้ง่ายๆนะครับ ที่ท่านใดที่ทำบ่อไว้แล้วนะครับ ผมจะมาแนะนำตัวนี้ทำบ่อไว้แล้วนะครับนี่ครับ นี่ทำบ่อไปแล้วนะครับแล้วก็ แบบนี้นะครับเราทำบ่อไปแล้วง่ายๆเราก็เจาะทะลุตรงนี้นะครับ เจาะทะลุพ่อเอาเราตรงนี้ครับเป็นที่ตั้งเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
นี่เป็นเกณฑ์นะครับเราก็เจาะเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เราซื้อ เขาเรียกว่าเกลียวในสามเกลียวเนี้ยเกลียวในสามทาง แบบนี้นะครับจุกหมูแล้วก็ขันลงไปเลยนะครับ ขันลงไปแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้นะครับแล้วก็ อย่างนี้เลยครับนี่แยงไปแล้วก็เดินท่อ PVC เลยครับไม่ยากครับไม่ต้อง
เนี่ยเนาะ
ครับผม
หงายไล่นั่นลงมันบ่ครับหงายลงมัน
แบบนี้ ครับผม แบบนี้เลยครับโอเค ครับเอาลงเลยก่อน ฝาพ่อ
มันสิไต่ออกได้บ่นี่ ตอนบ่ทันได้ปิดฝานี่จัง
เว้าถึงอ่ะมันกระโดดครับ
รถออกสินี่
มันกระโดด บางตัวกระโดดออก บางตัวก็กระโดดออก
ปิดฝาพร้อมสินี่เฮ็ดฝาพร้อมบ่
ปิดฝาปิดฝา
เออ
เอาอย่างว่า
กับผมงุ่มไปซื้อนะอันสองแผ่นมางุ่มงุ่มเยี่ยงเยี่ยงกันเป็น
มุ่งเลี่ยงไปนะครับ
เออก็นี่แหละก็สิบ่มันตัดเนี่ย
เออ
แล้วมอตัดเลย
หมอเขาว่าเอาตะปูขีดเอาไม่สร้างไหม
ต้องมาท่านตัด
แมน เอาขึ้นไปครับ ปิดไว้ก่อนครึ่งนึง
เอาขึ้นต่อกันไปเลยยึดไปได้เงา
เอาเฮ็ดเอาเนาะ
อันนี้ มา อันนี้หนูเพศผู้นะครับเพศผู้จะมี เพศผู้นะครับสังเกตว่า มันจะมีไข่นะครับเห็นบ่ไข่ เอาง่ายว่ารูมันมีแค่รูใต้โคนหางนะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้ไข่มันเนี่ยครับตรงนี้
ครับ
แล้วก็ตรงเนื้องอกสิมีทุกตัว
ครับ
เดี๋ยวดูตัวเมียก่อนเนี่ยอันนี้ตัวเองก่อน เดี๋ยวดูตัวเมียเนาะ มาครับ หนูเพศเมียครับมา วิธีดูหนูเพศเมียครับเห็นไหมครับ เพศเมียจะมีสองรูนะครับเห็นไหมรูตรง เนื้องอก เห็นว่าเนื้องอกครับ
ข้างล่างนี่บ่
แม่นว่าเพศเมียครับ
สองลูกบ่
แม่นครับ โอเค
อันนี้หนูออกมาขอละ3ตัวบ่ครับ
แม่นครับผมเมียสองคู่นี่ ครับสุดท้ายฝากฟาร์มหน่อยครับพ่อฟาร์มพ่อชื่อฟาร์ม ดุสิตฟาร์มนะครับผม อยู่ที่ไหนครับ
99 หมู่ 8 ตำบลซับพุงครับ
ครับผม
อำเภอหนองแสง
จังหวัดอุดรเบอร์โทร
จังหวัดอุดรครับ 065-336-8510 ครับ
ครับไปมาไม่ถูกนะครับเข้ามาใน ที่ไหนหมู่บ้านอะไรพ่อ
หมู่บ้านคำดินดำครับ
หมู่บ้านคำนินดำถามหาว่าเสียอะไรครับ
เสียเบ้าครับ
เสียเบ้าฟาร์มหนูครับอนาคตต่อไปใครอยากกินหนูนะครับไปกับแก้มกับหยังเป็นคือคนอีสานนี่ชอบสังสรรค์นิดนึงเนาะ
ครับ ครับ
กับแก้มนะครับ ขั้นดีเนาะพ่อ ถือแล้วครับผม <laughs> สุดท้ายนะครับหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มนะขอตัวลากับคุณพ่อนะครับหรือว่าเสียเบ้าก็ได้นะครับขอบคุณมากครับครับพ่อขอบคุณครับ เรียบร้อย